หมูเจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ว่านพญาอึ่ง ว่านพญาอึ่งว่านนี้เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ ปลูกไว้กับบ้านจะช่วยปกป้องคุ้มครองภัย กันภยันตรายได้ทั้งปวง และมีคุณสมบัติทางด้านอยู่ยงคงกระพัน ผู้ใดได้กินว่านชนิดนี้เข้าไป หากโดนรุมตี รุมทุบหรือถูกฟัน จะไม่มีรอยแตก เลือดไม่มีไหลออกจากตัว กายของผู้กินนั้นจะพองขึ้นพองขึ้น ยิ่งถูกตีก็ยิ่งพอง คล้ายอึ่งอ่าง ซึ่งก็เป็นลักษณะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ว่านพญาอึ่งนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะถูกรุมตีรุมทำร้าย ก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ ฤทธิ์ของว่านชนิดนี้จะอยู่ได้แค่ชั่วเบา เมื่อปัสสาวะออกไปแล้วก็จะสิ้นฤทธิ์ และยังสามารถนำส่วนหัวของว่านมาต้มน้ำอาบ ก็จะช่วยแก้ผื่นคันและลมพิษได้ ว่านพญาอึ่งนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน2ชนิดก็คือ ชนิดใบเขียวและใบเป็นสีดำหรือสีคล้ำ ซึ่งเชื่อกันว่าชนิดที่เป็นใบสีดำหรือสีคล้ำนั้น จะมีฤทธิ์มากกว่าชนิดที่เป็นใบสีเขียวครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม